ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ตัวนี้เป็น Daiwa นะครับ Daiwa Sportline GS เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ เป็นเบอร์เท่ากับประมาณ บี จี สิบห้า นะครับ เป็นรอกไซส์มหาชน ที่ทุกคนต้องการนะครับ สภาพตัวนี้ถือว่าสวยมากครับ นี่สภาพถือว่าสวยแบบเข้าตู้หรือว่าเอาไปใช้ก็ได้นะครับ แต่เอาไปใช้ก็น่าจะเสียดายรอกมั่งนะครับ รอกสภาพแบบ สวยมากเลยครับ ตัวนี้ Made in Japan แน่นอนครับ นี่ Japan นะครับ ริ้วรอยน้อยมากครับตัวนี้สมบูรณ์ทุก ทุกส่วนเลยนะครับลนลง roller หมุนทำงานปกติเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะจินเพิ่งจะให้ฉันวันนี้เอง
spool ไม่มีคราบของเกลือของ เอ่อมันริ้วรอยเลยนะครับ spool ยังสวยงามนะครับ ฝาตัวหนังสือคมชัด หน้ารอกเปิดดีดแข็งแรงดีดเด้งดีมากครับ ตัวนี้หมุนลื่นเลยครับนี่หมุนลื่นมากครับ หมุนเห็นไหมครับนี่หมุนหมุนไม่มีเสียงเลยนะครับนี่กันกลับใช้ได้ตัวนี้ถอดกันกลับออกไปแล้วนะครับ ถอดกันกลับเสียงของกันกลับออกไปแล้วนะนี่เดินหน้าถอยหลังได้นี่ฮะนี่ครับอืม
ดี
เสียง
ดี
เบรกทำงานปกติครับเบรกแบบหนึบๆเลยนะครับเบรกอือหืออ่าเดี๋ยวดูข้างในกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรอ่านี้จะเป็นแกนใหญ่แกนสองชั้นนะครับฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฝาแกนตัวหนังสือยังคมชัดสะอาดสะอ้านครับ แกนนี่เป็นสติ๊กเสียงสปริงดีดแบบนี้นะครับ แกนใหญ่สองชั้นนี่สะอาดสะอ้านครับ
เอ้ย
เสียงใช้ได้
อือฮึอือฮึ
เหมาะแก่การเอาไปสะสมนะครับตัวนี้ถือว่าหาตัวได้ยากมากครับไซส์แบบนี้ ผมว่าถ้าเทียบกับ
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
บีจี นะ ผมว่าตัวนี้แข็งแรงกว่าเยอะนะครับ <laughs> พูดถึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาวก บี จี ก็ <laughs> รถทัวร์ลงอีก แต่ความรู้สึกผมตัวนี้แข็งแรงมากครับ แข็งแรง อืม นี่ครับ ปั่นแบบนุ่มๆลื่นๆเงียบๆเลยครับ อืม ครับ แขนนี่ สวยงามครับ พับเก็บ พับเก็บได้นะครับ กลางอัตโนมัติเลยนี่ มีลายสลักสวยงามครับ นี่ลายลายฉลุสลักสวยงามครับ ที่สปงสปูล สวยครับ นี่ อ่า ฝากไว้ครับผม นี่ ตัวนี้